สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของรายการคู่มวยในฝันครับ ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับสำหรับมวยหญิงครับ โดยแอดมินครับเชื่อว่าทั้งแฟนมวยทั้งในประเทศไทยครับ แล้วก็ทั่วโลกครับ ต่างรอคอยรอชมกันอย่างใจจดใจจ่อครับ จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับ ในรุ่นอะตอมเวทก็คืออัลลิเซีย รอดริเกซครับ ที่เป็นราชินีมวยไทยณตอนนี้ครับ และผู้ท้าชิงสุดแกร่งครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ ถึงแม้ทางด้านเพชรจีจ้าครับ จะคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งมาจากอนิสา แม็กเซนครับ แต่นั่นมันก็ยังไม่สุดครับ เพราะว่าเส้นสายทางอาชีพของเราครับ คนไทยแบบเราเนี่ยมันต้องเป็นมวยไทยครับ ซึ่งหลายคนเองครับก็อยากให้เกิดไฟต์นี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเส้นทางของทางด้านเพชรจีจ้าครับ เดินมาไกลเหลือเกินครับ ณ ตอนนี้ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ เส้นชัยที่รอคอยนั้นก็คือราชินีมวยไทยนั่นเองครับ อ่ะ ถือว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ว่าวหลายก็ยายห่างครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์แฟนมวยกันเลยครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ไปในตัวครับ คู่นี้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงๆครับ แฟนมวยจะมีความคิดเห็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาเปิดแรกแหกหมานที่คอมเมนต์ที่ 1 เลยครับ ชั่วโมงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมวยไทย มวยหญิงนะครับ ผมขอยกให้เพชรจีจ้าได้เลยครับ ถือว่าได้แชมป์แน่ๆครับสำหรับคนนี้ครับ พูดขึ้นมาครับ ถ้าเกิดว่าจัดไฟต์นี้ขึ้นมาจริงๆครับ แอดมินนี่ขนลุกเลยนะครับ น่าจะเป็นที่กระหึ่มจริงๆครับ หลังจากที่ทางด้านเพชรจีจ้าเองครับ ถล่มทางด้านแชมป์เฉพาะกาลอย่างอนิสา แม็กเซนมาได้อย่างสวยงามครับ แค่นี้การถือเข็มขัดของเธอครับ แม้จะเป็นแชมป์เฉพาะกาลในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ทำให้คนไทยเห็นแล้วครับว่าสุดยอดจริงๆครับ เด็กคนนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่างานนี้เพชรจีจ้าเหนือกว่าครับ ท่านต่อมาบอกว่าพอๆกันครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนุกครับ มีลุ้นว่าใครจะโดนก่อน อลิเซียขยันออกอาวุธเดินหน้าทั้งคู่ครับ ถึงแม้ไฟต์ก่อนครับ อลิเซียครับได้มีโอกาสได้ปีนเวทขึ้นไปชิงกับทางด้านสมิลล่าครับ ก็ถือว่าเป็นการปีนเวทเยอะเกินไปครับ ดูแล้วเนื้อตัวห่างกันสุดๆครับ ถึงแม้ยกแรกครับ เริ่มเร่งได้อย่างสวยงามครับ บุกโจมตีทางด้านสมิลล่าครับ ด้วยสรีระร่างกายสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นแหละครับ แต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆในเวทอะตอมเวทวัดกันไปเลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่า อุ้ยน่ากลัวครับสำหรับอลิเซียครับ แต่ก็มีสิทธิ์โดนน็อกได้เหมือนกันครับ เพชรจีจ้าหนักกว่าครับคู่นี้ ท่านต่อมาครับบอกว่าเขาเคยแพ้มวยหญิงดังก้องฟ้าเดิมพันถึง2รอบเลยนะครับแต่ดังก้องฟ้านั้นสู้เพชรจีจ้าไม่ได้เลยถ้าเพชรจีจ้าซ้อมดีๆคงสู้เพชรจีจ้ายากครับสำหรับอลิเซียท่านต่อมาครับบอกว่าน่าดูมากๆครับสำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะสู้กันได้เดืองดุเดือดครับอลิเซียไม่ใช่หมูในอวยของเพชรจีจ้าแน่นอนครับท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอเพชรจีจ้าครับสนุกแน่ครับงานนี้อเลเซียมวยเดินบู๊ดุดันเหมือนกันครับเดินไม่พอนะครับเรื่องของอาวุธแต่ละคนครับพัฒนามาถึงขนาดนี้ครับแม้กระทั่งอลิเซียหรือไม่ก็เพชรจีจ้าครับออกอาวุธได้เหมือนผู้ชายจริงๆครับทางด้านอลิเซียเองครับการมวยครับโอ้โหสุดยอดแข็งเปรี้ยครับหลังจากที่กระชากเข็มขัดของทางด้านสแตมมาครับแล้วก็มาป้องกันแชมป์กับทางด้านเจเน็ตท็อตเราจะได้เห็นการพัฒนาของเธอเลยครับและก็ทางด้านเพชรจีจ้าครับเริ่มปีนขึ้นมาเรื่อยๆครับสรีระร่างกายก็เริ่มเข้าเนื้อเข้าตัวครับมีกล้ามชัดเจนครับทางด้านเพชรจีจ้าถือว่าถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆแอดมินมองว่านะครับคู่นี้น่าจะขายบัตรหมดตั้งแต่วันแรกแน่นอนครับท่านต่อมาครับบอกว่านักมวยไทยครับโครงสร้างร่างกายจะแข็งแรงด้อยกว่าต่างชาติฝรั่งและตะวันออกกลางครับท่านต่อมาครับบอกว่าโดนเพชรจีจ้าถล่มอัดลำตัวและก็ท้องยุบแน่นอนครับงานนี้ถ้าเจอกันท่านต่อมาครับบอกว่าไอ้คนที่บอกว่าเพชรจีจ้าสู้ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่สายมวยแบบพันแท้เอาง่ายๆน้ำหนักเท่าเพชรจีจ้าผมว่านักมวยหญิงใครก็ได้ทั้งโลกครับเลือกมาเด็ดที่สุดเลยครับผมว่าเพชรจีจ้ากดหลับแล้วบอกเลยนะครับเพชรจีจ้านี่แหละครับแชมป์วันคนต่อไปแบเบอร์นอนมาเลยครับให้โคตรสแตมท่ามวยไทยถ้าเจอจีจ้าน็อกไม่รอดบอกเลยครับท่านต่อมาครับบอกว่าอลิเซียชกรัดกลุ่มครับเพชรจีจ้ากินเธอไม่ง่ายแน่นอนครับแต่วันนั้นเองครับเธอก็แพ้เพราะซิมิล่าวางแผนมาดีครับสังเกตว่าซิมิล่าชกแบบนักมวยไทยชายเลยครับเปิดหน้าทิ้งการป้องกันมาเติมเกมบุกบทเอาบทเอาคนตัวเล็กเจออย่างนี้ก็สู้ไม่ไหวหรอกครับถ้าไม่ช็อตเด็ดจริงๆครับยากแล้วพอเจอสมิลล่าแล้วอาลิเซียจะแกร่งขึ้นอีกครับยิ่งเธอรู้ว่าเพชรจีจ้าก็มาแนวมวยไทยชายอีกแล้วเธอไม่ยอมง่ายๆหรอกครับสนุกแน่ครับไม่หมูแน่นอนครับงานนี้ถ้าเจอกันเรื่องของหมัดมวยครับการเจอแล้วก็ประสบการณ์นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับยิ่งเจอคนเก่งครับยิ่งอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆครับในการพัฒนาครับยิ่งมวยไทยตอนนี้เข้าสู่สากลโลกแล้วครับเราต้องพัฒนาได้มากกว่าเขาสังเกตได้เลยว่าเรื่องเตะเรื่องต่อยหมัดเท้าเข่าศอกครับคนไทยของเราน้อยครับที่จะเป็นรองฝรั่งครับแต่เรื่องที่เป็นรองก็คือส่วนมากจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายเสียมากกว่าครับฉะนั้นเองครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยครับนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้เราก็จะแกร่งกว่าเขามากขึ้นอีกครับท่านต่อมาครับบอกว่าผมยังเชื่อมั่นในตัวเพชรจีจ้ามากกว่าครับแม้จะชอบแอลิเซียก็ตามครับ ผมมองไปถึงแชมป์เลยนะครับ ถ้าสู้แชมป์ในวันนี้ครับ ได้แชมป์เลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ายังไงเพชรจีจ้าก็ชนะอยู่แล้วครับ บางทีอาจน็อกไวฉลาดอาวุธเยอะชอบลุยต่างชาติ ให้ได้เข็มขัดหลายๆเส้น คนไทยด้วยกันเอาไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งเจอกันครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าอลิเซียเจอของหนักแน่งานนี้ครับ เจ็บตัวแน่นอนครับ อาจไม่ครบยกครับ ท่านต่อมาบอกว่าเพชรจีจ้ามีประสบการณ์มากกว่า 200 ไฟต์ทั้งชายและหญิง ถ้าได้ชิงวันนี้ก็คงได้แชมป์ ONE วันนี้แน่นอนเลยครับ ท่านต่อมาบอกว่าผมว่าคู่นี้มันครับ อยู่ที่ร่างกายใครอึดกว่าครับ เพชรจีจ้าก็ต้องซ้อมความอึดให้มาก ผมว่ามีลุ้นฝีมือไม่แพ้แน่นอนครับ แต่ร่างกายก็สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าโดนบ้างแล้วยุบโอกาสแพ้ก็มีสูงครับ รอเชียร์ครับผมคู่นี้ ท่านต่อมาบอกว่าอลิเซียร่างกายแข็งแกร่งมากๆนะครับ เก่งมวยไทยออกอาวุธได้ตลอดหากเจอกันมวยถูกคู่แห่งปีเลยครับ คู่นี้ครับ ท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้เหมาะสมกันดีครับ ฝรั่งตัวนี้แข็งแกร่งนะ อย่าประมาทดูเผินๆว่านิ่มๆ แต่อ่อนนอกแข็งในนะครับ ตัวนี้อลิเซียครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าแชมป์ตัวนี้เก่งมากๆครับอลิเซียครับ หนักอึดทน ไม่เคยเห็นเพชรจีจ้าโดนหนักๆเลยครับ จะทนได้หรือเปล่าครับ ท่านต่อมาบอกว่าไอลิเซียโคตรแกร่งครับ ซ้อมให้หนักนะเพชรจีจ้า ฝีมือไม่แพ้แน่นอนครับ แต่กลัวเรื่องร่างกายอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดว่าเจอกันครับ ท่านต่อมาบอกว่าขอให้จัดไวๆครับ คู่นี้รอชมเพชรจีจ้าสุดยอดนักมวยครับ แข็งแกร่งหนักทุกดอก รอชมครับ คอมเมนต์ส่งท้ายครับ งานนี้สนุกแน่ครับ คุณชาตรีครับ รีบหน่อยนะครับ คนไทยทั่วโลกให้ความสนใจมากๆครับ คู่นี้ครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับทุกๆ ความคิดเห็นครับ โอ้โห แต่ละความคิดเห็นครับ ก็เห็นแตกต่างกันออกไปครับ จริงๆ ครับ คู่นี้ถ้าเกิดว่าบอสชาตรีไลฟ์สดอีกครับ น่านำเสนอเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับ น่าจะถึงเวลาแล้วครับสำหรับเพชรจีจ้าครับ ให้ได้ชิงมวยไทยสักทีเถอะครับ ก็ต้องมารอลุ้นรอดันกันอีกต่อไปครับ เวลาบอสถามเราก็ช่วยกันตอบครับ ว่าอยากดูเพชรจีจ้าชิงแชมป์ท้าชิงกับทางด้านอลิเซียครับผม วันนี้เองครับแอดมินเวลาหมดหมดเวลาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ